กลับมาติดตามรับชมข่าวภาคเหนือในช่วงนี้กันต่อนะคะ ไปกันที่จังหวัดพะเยาค่ะ ปศุสัตว์จังหวัดพะเยาออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะ พร้อมทั้งรณรงค์ขอความร่วมมือป้องกันโรค ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ที่เทศบาลตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองพะเยา ปศุสัตว์จังหวัดพะเยาจัดโครงการความร่วมมือการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ปี 2563 ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ภายในงานมีบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสุนัขและแมว ให้คำปรึกษาและรักษาพยาบาลเบื้องต้น โดยให้บริการฟรี การจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ประชาสัมพันธ์เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนได้ตระหนักรู้ถึงภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากโรคพิษสุนัขบ้า สำหรับจังหวัดพะเยามีรายงานการพบโรคในสัตว์จำนวน 4 จุดในปี 2561 แต่ไม่พบการติดเชื้อในคน โดยปัจจุบันในพื้นที่ 9 อำเภอ 779 หมู่บ้านของจังหวัดพะเยา มีจำนวนสุนัขและแมวรวมกันกว่า 70,000 ตัว ซึ่งจะต้องดำเนินการควบคุมป้องกันโรคอย่างเข้มข้นค่ะ